นะวันนี้ประเทศเรานะแม่งบ้ายศบ้าตำแหน่งแต่ทำงานไม่เป็น นะครับวันนี้นะ นายพลหลายคนแม่งไม่มีงานอะไรทำ นะครับมีแต่ยศเดินแกว่งหำไปวันๆอ่ะ อ่า นี่ว่า ทำอะไรไม่ได้ ไม่เคยสร้างความสุขให้ประชาชนประเทศนี้มันควรจะเจริญกว่านี้นะ ประเทศนี้แม่งนายพลก็เยอะทั้งที่ศึกสงครามก็ไม่เคยมี นี่มาแล้วมึงจะมีเยอะไปถึงไหนครับ นะยิ่งนี้ตำรวจโอ้โหเฮียยศกันนะมันมันมานั่งแถลงข่าวนะ เอายศนายพลมานั่งแถลงข่าวนะเว้ย เอาตำรวจแก่ๆนะมานั่งแถลงข่าวมันจะไปรู้เฮียอะไร นะครับ เห็นไหม ดูดิคุณเปิดดูทีวีนะเห็นตำรวจมานั่งแถลงข่าวโอ้ไอ้เฮีย แม่งให้วัยรุ่นเข้ามาก็ได้นะครับ เอาหมวดหนุ่มๆหน้าตาดีๆสวยๆเอาเหนียงยันยานมาทำเฮียอะไรหน้ายังก็ส้นตีน เห็นไหม มานั่งแถลงข่าวก็ตอโหลตอแหลอีก มึงหาคนดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วไงวะ เอาเออโฆษกตำรวจเนี่ยมันเป็นผัวนึงเป็นผู้หญิง จะจะจะจ๋าหน่อยเอาหน้าหนังเหี่ยวอย่างหน้าส้นตีนนะครับมาแถลงข่าวอยู่ได้ เห็นไหมแล้วก็แถลงข่าวก็แถลงแม่งแถข่าวอ่ะ แม่งประชาชนแม่งเป็นโจรตลอดอ่ะพวกมึงเป็นคนดีตลอดส้นตีนนะ นะครับ งั้นอย่าให้กูได้มีโอกาสนะมีโอกาสได้ปฏิรูปตำรวจเมื่อไหร่นะพวกมึงแม่งกูจะล้างบางไม่ให้หมดเลย นะครับ แล้วกูยิ่งฟังตำรวจแถลงข่าวแล้วนะกูรู้ขยะแขยงทุกวันเลยว่า มึงแม่งเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นตลอดนะถ้าพวกมึงดีจริงทำไมประเทศนี้มันถึงวุ่นวายวะ นะ ใช่ไหม ถ้าประเทศนี้นะมันมีตำรวจเยอะขนาดนี้นะความจริงมันไม่ควรจะมียาเสพติดไม่ควรจะมีอาชญากรรม ประชาชนต้องอยู่อย่างมีความสุขสิวะ เห็นไหม เออพวกเรานะวันนี้หมดเวลากลัวแล้วสมัยก่อน คนชอบเห็นคนมีเครื่องแบบใช่ไหมวันนี้ผมรู้สึกทำไมผมรู้สึกรังเกียจขยะแขยงเหลือเกินเสียภาษีให้พวกแม่งเงินเดือนแม่งเวลาเกษียณนะแดกกันเจ็ดแปดหมื่นไอ้เหี้ย เออ นั้นวันนี้กูอยู่ข้างเด็กอยู่แล้วแล้วกูเห็นเด็กโดนรังแกแล้วแม่งเป็นทุกข์เหลือเกิน นะครับเด็กๆพวกนี้เสียสละออกมาเปลี่ยนแปลงประเทศ นะครับวันนี้ใครด่าเด็กเจอกูแล้วกันแค่นี้แล้วนะ กูอยู่ข้างเด็ก กูไม่เอาแล้วไอ้พวกไดโนเสาร์ นะกูไม่เอาแล้วศักดินากูบอกแค่นี้แล้วกันนะไม่มีประโยชน์ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะมีแต่กลั่นแกล้งรังแกประชาชน เห็นไหม เปลี่ยนยังไงไม่มีผู้นำไม่จำเป็นต้องมีผู้นำนาทีนี้ไม่จำเป็นต้องมีผู้นำประชาชนทุกคนนะครับ ระบอบประชาธิปไตยประชาชนต้องเป็นใหญ่ทำไมต้องมีผู้นำล่ะครับ ทำไมต้องมีผู้นำอ่ะ วันนี้นะไอ้ผู้นำประเทศเราเนี่ยก็คือผู้นำอยู่แล้วไงแล้วมันนำดีไหมล่ะครับ ฉะนั้นประเทศนี้ไม่จำเป็นต้องมีผู้นำ ประเทศอื่นๆที่เขาเจริญแล้วจะบอกให้นะครับว่า ประธานาธิบดีเขาฟังประชาชน บางหลายๆประเทศเจริญนี่ประธานาธิบดีอายุสามสิบกว่าๆแล้วนี่ นะครับ แต่ประเทศเราเนี่ย ผู้นำแม่งแก่หนังยานข้าราชการเกษียณไอ้เหี้ย นะครับ แล้วแม่งยังเกษียณเสร็จแล้วยังต้องไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาไปเป็นบอร์ดไปเป็นส้นตีนอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ขอให้มึงเกษียณเพื่อไปพักผ่อน นะครับ นะมันควรจะออกระเบียบใหม่ถ้ามึงยังคิดว่ามึงยังฟิตใช่ไหมมึงยังเจ๋งใช่ไหม โอเคมึงไปทำงานได้แต่ไม่ให้รับบำนาญนะ ไอสัตว์ไม่ใช่รับบำนาญเสร็จแล้วไปรับเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจต่อแดกกันเดือนสองตำแหน่งนี่คีบหายนะครับแล้วบางคนแม่งค่อมไม่รู้กี่ตำแหน่งเลยแดกกันเดือนทุกตำแหน่งเลยส้นตีนประชาชนแล้วหกสิบแล้วมีใครได้เกษียณบ้าง ทำงานแม่งจนตาย ข้าราชการแม่งหกสิบนอนเกาหำอยู่บ้านก็มีเงินเดือนแดกใช่ไหมครับ แต่บางคนมันใหญ่ไง เวลาเกษียณนี่เงินเดือนแม่งเจ็ดแปดหมื่นนะ ยังไม่พอนะ ยังกระเสือกกระสนนะไปทำงานต่อนะ อยากเงียนอยากเป็นบอร์ดอยากเป็นนักการเมืองอยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นอะไรต่างนั้นวันนี้ถ้ามึงยังไฝใช่ไหมมึงฟิตใช่ไหมงั้นอย่าเอาเงินบำนาญ ก็ไปทำงานต่อในตำแหน่งมึง นะครับวันไหนมึงหยุดแล้วโอเคมึงแดกบำนาญต่อแต่ไม่ใช่บำนาญก็เอา ตำแหน่งก็เอาเงินเดือนก็เอาแม่งทุกอย่างไอ้ชิบหาย เออ นะครับแล้ววันนี้กูอยู่ข้างเด็กกูอยากเห็นเด็กเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ กำจัดเสียให้สิ้น ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ เลิกถามหาผู้นำนะครับคุณนั่นแหละคือผู้นำ ครับ คุณนั่นแหละคือผู้นำ คุณจะมาถามหาผู้นำทำต้นตีอะไรครับ ทุกคนคือผู้นำนี่คือระบอบประชาธิปไตย ประชาชนต้องเป็นคนกำหนดทิศทางประเทศไม่ใช่นายพล เกษียณนอกราชการมากำหนดอนาคตประเทศ วันนี้ประเทศแม่งเจ๊งชิบหายอยู่เนี่ยไม่เห็นได้ไงครับ เออ นะครับนักลงทุนแม่งย้ายฐานการผลิต นะครับ วันนี้เรากำลังเสียนักลงทุนดีๆไปเยอะมากครับ พวกนี้อยู่คู่กับเศรษฐกิจไทยมาอย่างช้านานนะวันนี้กำลังย้าย เตรียมการย้ายเยอะนะ ผมยังมีเพื่อนอยู่ในวงการอีกเยอะนะครับ ตอนนี้มีแผนเปิดโรงงานที่เวียดนามกันเป็นแถวเลยครับ เดี๋ยวเจออีกชุดใหญ่กูจะบอกให้ นะเพื่อนผมอยู่ในระดับบริหารนะงั้นตอนนี้ มันบอกเลยมาร์คผมไม่ไหวแล้วเฮ้ย ตอนนี้นะโรงงานกูแม่ง กำลังเตรียมแผน เรากำลังสูญเสียนักลงทุนนะครับ มาร์คลดคำหยาบไปในทุกกระทรวง วันนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ถ้าผมไปนั่งในกระทรวงแล้วผมจะพูดกับข้าราชการแบบนี้ได้ไงล่ะคุณก็ใช้ ใช้กลืนเนี่ยครับ นะแต่วันนี้ผมมาด่า นะครับ พอราชการพวกคุณทุนหัว เงินเดือนคุณเยอะทำงานหน่อยเถอะเงี้ยมันจะสะใจได้ไงมันจะคนจะดูถึงสองพันได้ไง ต้องไอ้เย็ดแม่ไอ้สัตว์ไอ้หน้าส้นตีนอย่างเงี้ยใช่ไหม ด่ามัน นะครับผมทำให้คุณเลิกกลัวนะครับ นะครับจะมึงจะมีดาวมีเดือนอะไรก็ช่างมึงเถอะนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหแม่งมีดาวปะบาในกลางรังแกประชาชนวันนี้กล้าหรือเปล่าล่ะ วันนี้มีไหมครับที่มาเดินมาเนี่ยวันนี้นะพวกมันมาลองไม่มีลูกน้องก็จบแล้ว นะวันนี้ผมเห็นนายพลนอกราชการหลายคนไม่มีน้ำยาครับช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ จริงไหม มีแค่นั้นนะ ทำไมจึงต้องใช้นะมันยื่นนามบัตรไอ้กูนายพลนะเว้ย มึงลองโดนโดดถีบดิครับทำอะไรไม่ได้หรอกครับสั่งลูกน้องไม่ได้แล้วครับ ลูกน้องไม่ฟังแล้วมึงหมดอำนาจไปแล้ว บางคนมียศนะแต่ไม่เคยคุมกำลังมาก่อนมีแต่ยศครับ นะพอเกษียณมาก็มีแต่หำครับทำเฮียอะไรไม่ได้หรอกครับ ผมลองมาแล้วนะ ช่วยเหลือใครไม่ได้ มีแต่ยศเอาไว้ขู่ ขู่คนที่ไม่รู้นะเราไม่ขู่เด็กปากซอยแม่งตบเอาด้วย เออ แล้วนี่มึงเนี่ยบอกว่าไงนายพลเราแม่งไร้ค่าเยอะมาก ผมรู้ว่ามันไม่รู้จะมีเยอะไปไหนอ่ะแล้วนี่กลายเป็นภาระประเทศคุณรู้ว่าในงบประมาณแผ่นดินนะครับหนึ่งในสาม นะครับเป็นรายจ่าย สำหรับ ข้าราชการ เป็นเงินที่ใช้จ่ายกับเจ้าหน้าที่รัฐนะ หนึ่งจุดหนึ่งล้านล้านบาทนะครับ เออคุณรู้ไหมตอนนี้นะปีละสามแสนล้านนะ เงินที่เราต้องเตรียมให้กับข้าราชการบำนาญนะรู้ไหม มึงจะเยอะไปไหนอ่ะ แต่ประชาชนนะครับหกสิบแล้วบางคนยังต้องทำงานนะ บางคนหกสิบแล้วยังไม่มีเงินในแบงก์เลย เออ กูดูนะข้าราชการบางคนนะครับเกษียณนะสมมติว่าเกษียณที่เงินเดือนเจ็ดหมื่นนะ คุณคิดดูแล้วกันนะ บางคนไม่มีตำแหน่งนะครับ ไม่มีบทบาทนะครับ เป็นตำแหน่งลอยเข้าใจไหมครับผู้คงทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการที่ปรึกษาอะไรพวกนี้พวกนี้ไม่มีงานให้ทำครับ แต่เอาแค่เขี่ยมึงไปพ้นทางไปแขวนไว้นี่เขาเรียกตำแหน่งประจำไม่มีงานให้ทำตีแต่ก๊อป กับนั่งเกาไข่อยู่ที่ทำงานเผลอๆไม่ต้องมาทำงานก็ได้เพราะมาก็ไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง นะ อ้าว เจ็ดหมื่น นี่คือเงินเกษียณ นะครับ คูณด้วยสิบสอง แปดแสนสี่ แสดงว่าเขามีเงินฝากอยู่แปดแสนสี่ ต่อปี สิ้นเดือนมากูรับเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นใช่ไหมครับ งานไม่ต้องทำแล้วนะครับ ลูกเมียเบิกได้อีก เจ็บป่วยหาหมอได้อีก ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดแม่งเสือกตายช้านะครับ เกษียณหกสิบ ร้อยปีไม่ตายสมมตินะอยู่แม่งอีกสี่สิบปีนะ อยู่มากละใช้ทำงานนะอาจจะรับราชการสามสิบปีแต่อยู่อีกสี่สิบปีถึงจะตายนะ ตอนรับราชการเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งน้อยๆ แดกเงินเดือนน้อยๆน้อยๆทำงานไปเรื่อยๆ นะครับสมมติเราเริ่มทำงานอายุยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ทำงานสามสิบห้าปี ครบเกษียณ แต่อย่าลืมนะว่าตอนเริ่มต้นเงินเดือนมันน้อยไล่ๆเรื่อยๆจนทั้งโตพอโตแล้วเนี่ย ฐานเงินเดือนแม่งสูงแล้วเวลาเกษียณมันแดกเงินเดือนสูงนะเว้ย และเสือกตายช้านะ คูณด้วยสี่สิบ สามสิบสามล้าน แสดงเขามีเงินฝากถึงสามสิบสามล้านนะ เห็นไหม คุณลองคิดดูเดี๋ยวไม่ยอมตายก็กินบำนาญไปเรื่อยบำนาญไปเรื่อย คุณจะมีปัญญาไหมชาตินี้คุณจะมีปัญญามีเงินเก็บสามสิบสามล้านไม่นอนกินจนตายไหม เออ เห็นไหมครับ ที่บอกเป็นข้าราชการมันสบายมาก มันควรที่จะต้องวันนี้ถึงเวลาต้องดูแลประชาชนแล้วไอสัตว์ไม่ใช่รังแกประชาชน อ่าวันนี้กูมึงไม่ให้ราคา ถ้ามันมีนายพลเยอะกันในประเทศแม่งไม่สงบสุขประชาชนยังเดือดร้อน คนเดือดร้อนแม่งมาหากูไอสัตว์ทำไมไม่ไปหาพวกนายพลให้ช่วยล่ะ เห็นไหม คุณลองคิดดูเนี่ยคนประชาชนเดือดร้อนไม่มาหามาร์คพิทบูอ่ะ ทำไมไม่ไปหาเจ้าหน้าที่รัฐนะครับนั่นคือกูไม่ได้แดกเงินเดือนจากภาษีด้วย เพราะอะไรเพราะก็ไปหาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ส้นตีนอะไรไง เขาต้องมาหามาร์กไง เออ แล้วตราบใดที่ยังมีคนพี่มาร์คช่วยหน่อยช่วยหน่อยแสดง องค์กรรัฐแม่งห่วยแตก ส้นตีนนะว่าง่ายๆเลยแล้วทำไมคนนึงต้องมาหามาร์กอ่ะ มาร์กมันไม่ได้มีตำแหน่งเหี้ยอะไรเลยนะ เออ แล้วผมบอกเลยว่าวันนี้พวกเราเนี่ยเอาหลายหลายคนเนี่ย คนแก่ประเทศนี้นะได้เดือนละเท่าไหร่แปดร้อยใช่ไหมตอนนี้ เบี้ยชราคนแก่แปดร้อยบาท นะครับแต่ข้าราชการเกษียณเจ็ดแปดหมื่น เหมือนกันไหมครับ เออ ถึงบอกไงว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะครับชีวิตประชาชนเนี่ยครับมันควรจะได้รับการดูแลที่ดีไม่ใช่ถูกรังแกทุกวันนี้ ประชาชนต้องทำงานจนตายนะครับ ไม่มีทางที่จะมีสบายเหมือนข้าราชการข้าราชการนี่นะยิ่งตำแหน่งสูงมึงยิ่งต้องดูแลประชาชนดีๆเพราะเวลาพวกมึงเกษียณพวกมึงรับกันนะไม่มีต่ำกว่าห้าหมื่นอยู่แล้ว ล่าสุดครับพรบบำนาญออกมานะครับ ใครที่เงินเดือนตอนเกษียณไม่ถึงหมื่นให้ปรับเป็นหมื่น แล้วมีพิเศษให้อีกสองหมื่นไอ้อีกหมื่นหนึ่งเป็นต่ำสุดคือต้องรับสองหมื่นเกษียณ แต่ประชาชนรับแปดร้อยพ่องตายพ่องตาย